บ่าเฮ้ยมันอยู่ข้างนอกแล้วบางทีมันบ่เคยขึ้น มันเข้าไปในรถบ้าน เฮ้ยเข้าข้างในดอกบักข้างนี่คือเร็วหน่อย ปากคาบ บักเก่งบักนี่บักเก่ง
Double kill.
บักข้าเนี่ยบักเก่งเงื่อนบักเนี่ย
Triple kill.
อู้มีตัวดันเข้ามาหลายด้วยสัว แตกหนึ่ง
Quadra kill.
หอยตีนหอยตีน เทิงหัวเขาบอกเฮ้ยเมื่อกี้นี่เด้ อู้ มันเข่ามา
Dominating.
มันลอยเข่ามามันลอยเข่ามา สวย นี่บางทีไอ้ยิงดาวบางที มันเข่ามาเรื่อยว่างฝ่าทำเนี่ย เบิ้งรถเชลซีมัน เฮ้ยหลังเขากับมีหมอกเก้าอ่ะ หมอกเต้นหมอกเต้น ตรงนี้เลย เออมันยิงผู้ใดอยู่เมื่อกี้ เฮ้ยมาฆ่านี่
Unstoppable.
ที่ฟังเกียร์หาเมื่อกี้ไอเห็นคาลมคาลมอ๋อคามสะดอก คาลมมันเหรอ ครามไปเอาคาม30เออจะจื้อว่าบักปอบเนี่ย
Rampage.
วนอยู่60 60มันสิแล่นไปตู้นะเห็นแวบๆอยู่
พบศัตรูแล้ว
บักเก่งบักเก่งมึงนี่มึงอยากส่งแล้วแอน สวย
Killing spree.
เฮ้ยริมน้ำริมน้ำ กระทะว่ะ เฮ้ยกระทะ เฮ้ยกระทะว่ะเฮ้ยเกินไปหัวหน้า เอาไว้แล้วสูบักฮานี่ โอ้มันต่างไอ้วอดเหรอเว้ย บักฮานี่เป็นบักฮานี่เป็น โอ้มันดันมากเลยเนี่ยโฮมโกกโบกโฮมโกกบกเนี่ย
พบศัตรูแล้ว
โฮมโบกโฮมโบกขางบ้านนะกระสุนไอ้เลย27 นัด มันรีอยู่หลังโกกบก ยาเห็นบ่เล็บครบเออเล็บครบมันโพดบักปอบเนี่ย สวย เรามาชุบเจ้าของนะเออมันอยู่เลยแหละมันอยู่เลยแหละ
Killing spree.
สวยอย่าจือวะ น้องวึง .com มาทำอะไรน้องวึงเนี่ยฮะ ซุปอื่นมาใส่ไหม
กูดาวอยู่ Killing spree.
ผมเห็นข้าวๆเลยมันเอาหนาซุปอื่นมาใส่เหรอมันรู้สึกแบบโอ้ยมันเป็นยังไงวะมันบ่คือเว้ย ผมอยากให้มันหลอกสกินหนาแบบท่านกิโลหนาของท่านกิโลมาใส่เลย เออนี่ซึโกะคอยอยากให้มันหลอกหนามาได้ไงมันเป็นดาบพิฆาตอสูรไง มันดีเอ็กดาบพิฆาตอสูรอ่ะไอ้คอย
Killing spree.
โมเดลนะคอยซื้อ เพราะมันไม่ค่อยหนารักกว่าไหนวะ เขายิ่งไงตาย
Killing spree.
ดาบพิฆาตอสูร0 0หมดละ โอ้ดาละเก่านะดาละเก่านะดาละเก่านะอย่าพูดละ
Killing spree. Killing spree.
โอ้ยตานี้บ่ตึงเลยตานี้บ่ตึงเลยแม่งยิ่งกระต่ายมาตานี้ เกินไปอะนะ ชื่ออย่างบักหมูเห็นไหมดาบมันเป็นยักษ์ยักษ์นะ
จวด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 
Killing spree.
สวย สวยก็แชมป์ไปเลยนะอย่าโชว์ตึงนะ